สวัสดีจ้า เซลเบลจ้า มื้อนี้เบลจะพามาเบิงรถ สี่สิบ แรงฟรีดาวน์เป็นจังไดเนาะจ้ะจัดโปรโมชั่นมื้อนี้เด้อจ้ะฟรีดาวน์จ้ะคันนี้เลยจ้ะ คันนี้รถปี หกสี่จ้ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยจ้ะชั่วโมงทำงาน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบจ้ะ ฟรีดาวน์จ้ะคันนี้รับรถศูนย์บาทจ้า ส่งงวดอยู่ที่รายปีมีงวดย่อยจ้า งวดใหญ่อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบสาม บาท งวดย่อย สิบเอ็ด งวดจ้ะ เดือนละ สองพัน บาทจ้ะ เอส พี นะจ้ะตัวนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้ะ ตัวรถใบมีดบวกผานหนึ่งตัวจ้า ตัวนี้เป็นสภาพเดิมๆเลยเด้อจ้ะเพิ่งเข้ามา ถ้าลูกค้าสนใจจองกะโทรหาเบลได้เด้อจ้าเบลจะทิมเบอร์ไว้ให้ด้านบน ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สามหนึ่ง สองสองหนึ่งหนึ่ง จ้า ตัวนี้เป็นสภาพเดิมๆเลยจ้ารถเฮายังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเลย ลูกค้าจองเซลล์ก็สิเอาไปตรวจเช็คให้พร้อมใช้งาน เก็บสีให้รอบคันส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยจ้า งามบ่คันนี้ปี หกสี่ จ้า ฟรีดาวน์ลูกค้าคนไหนสนใจทักเข้ามาหาเบลได้จ้า มื้อนี้กะพ้อกันซ้ำนี่เนาะมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย